สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆช่างกลโรงงานนะครับ และนัก DIY ที่สนใจงานเครื่องกลนะครับ วันนี้ ช่างเอกเนี่ยคืองาน milling กับงานกลึงเนี่ยถ้าถามช่างเอกว่าเฮ้ย อันไหนช่างเอกชอบมากกว่ากัน ผมต้องบอกว่า ผมชอบงานกลึงนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า อุปกรณ์ตัดกลึงมันถูกอะมีดกงมีดกลึงอะไรผมสามารถรับเองได้แหละแต่ดอก end mill เนี่ยคือผมรับได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่าประสิทธิภาพเท่าของใหม่เพราะว่าหนึ่งละมุมเลื้อยมุมคมตัดไอ้ตรงด้านก้านดอกใช่ไหมให้ดู ผมเนี่ยมีดอกมิน end mill เนี่ยเป็นลังๆเลย เพื่อที่จะเอาไปรับสักที่ใดที่หนึ่งแต่ว่าเฮ้ยมันก็แพงแล้วก็เวลาส่งไปส่งมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะ ก็ช่างเอกก็ต้องขอบคุณนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะฮะกับ เต็นท์ตี๋ใหญ่ Tooling and Supply นะครับ หลังโรงเรียนนายร้อยสามพรานนะสปอนเซอร์ ดอก end mill ให้ช่างเอกมา น่าจะใช้กันตลอดชีพแล้วมั้งเนี่ยไม่หมดแล้วมั้งเนี่ย ทุกคน ก็อย่างนี้เลยเต็มเลยนะมีดกลึงขาวมีดอะไรบานเลย ท่านสปอนเซอร์มานะก็รู้สึกว่าราคาไม่แพงนะทุกคนอย่างที่ผมซื้อเนี่ย ดอกเนี้ยผมซื้อทางชูบี้หรือ Lazada เนี่ยมาส่งถึงบ้านเลยนะทุกคนนะ เนี่ย มีหลายไซส์หลายขนาดเลย นะเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้แหละ เนี่ยมาส่งถึงบ้านเลยเนี่ย ดอกนี้เท่าไหร่วะแม่มึง ประมาณ180ดอกเล็กๆนะ180หรือเปล่า180ถึง350นะ แต่อันเนี้ยเฮ้ยผมมีอยู่จำนวนหนึ่ง เดี๋ยวจะแบ่งให้ใช้ในราคาพิเศษ นะถ้าสนใจก็ inbox มาหรือว่าจะเข้าไปดูสินค้าตัวจริงที่ ตี๋ใหญ่ทูลลิ่งก็ search ใน Google Map ได้เลยนะครับตี๋ใหญ่ทูลลิ่ง ไปยังไงยังไงยังไงนะฮะท่านก็สปอนเซอร์มาบานเลยดอกเล็กดอกใหญ่ อะไรบานเลยแล้วก็มีดกลึงนี่ทุกคนอยากจะโชว์เหลือเกิน เห็นช่างเอกใช้มีดกลึงขาวโอ้โหนี่ทุนไว้ไหมความจริงผมด้ามเดียวเนี่ยผมใช้ด้ามเดียวเนี่ยผมอยู่ได้หาสร้างบ้านได้เป็น สร้างบ้านได้เป็นหลังสร้างรถได้หลายคันนะ ด้ามเดียวเนี่ยนะแต่ว่าเฮ้ยนี่ช่างแต่นี่พี่ตีสปอนเซอร์มาแล้วก็เดี๋ยวราคาเนี่ยถ้าชอบถ้าใช้ดีเนี่ยเดี๋ยวช่างเอกลองใช้ดูก่อน คือยี่ห้ออะไรวะ เฮ้ยแต่งานเก่าๆอย่างเงี้ยช่างเอกชอบรู้ไหม เพราะว่า มันสำเร็จสมัยก่อนน่ะมันไม่มีในการกระบวนการที่เรียกว่าลดต้นทุนการผลิตอ่ะ มากเหมือนสมัยนี้ที่จะเอาราคาเป็นตัวตั้งและคุณภาพว่ากันที่หลังนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการอบเนี่ยนอกจากการชุบแข็งแล้วเนี่ยการอบเหนียวอบคืนไฟเนี่ยอันนี้เป็นกรรมวิธีที่สำคัญมากๆสำหรับวิศวกรรมโลหะ นะฮะ อันนี้เป็นใหม่ๆเลยหลายขนาดมั้งเนี่ยก็เดี๋ยวช่างเอกต้องขออนุญาตลองใช้ดูก่อน ถ้าดียังไงก็เดี๋ยวจะบอกต่อแล้วราคาเท่าไหร่ก็นี่ เดี๋ยวเกรดอะไรมาลุ้นด้วยกันมาทุกคน ตัวนี้เป็นงานเก่ามากๆ ตัวเลขเลเซอร์แทบจะบางเบามากๆ ทุกคนอย่างนี้นะ คือเวลาคุณดูเลขตัวเลขเลเซอร์หรือว่าเลข marking laser mark นะ ทุกคนว่าไม่ใช่แบบคมชัดอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นของดีของแท้นะแต่สำหรับมีดกลึงดอกตาร์ฟดอกเอมิลอะไรพวกนี้ทุกคนถ้าเป็นของดีๆนะ มองแทบไม่เห็นนะครับ ทุกคนนะแต่ต้องมีนะ ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นแล้วไม่มีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมโลหะที่แข็งอ่ะการเคลื่อนที่ของ dislocation ของมันอ่ะ มันจะยากกว่าไอ้เหล็กธรรมดาทั่วไปนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการกัดเลเซอร์การตัดพลาสมาการตัดด้วยวิธีการตัดเฉือนดันเจียการ shearing การ grinding เฮ้ย มันไม่สามารถทำเนื้ออะไรมันได้เดี๋ยวช่างเอกดูก่อนว่ามันเกรดอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงแล้วกันเห็นอยู่มันบางๆอยู่ตรงนี้ เนี่ยแต่ช่างเอกมองไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะแบ่งให้ไปใช้ในราคาที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะแต่ถ้าสนใจดูที่ของจริงก็ไปที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะอยู่หลังโรงเรียนนายร้อยสามพรานนะอันนี้ก็ ขอบพระคุณพี่ตีมากครับเมื่อวานนี้ก็โอ้โหพาไป ยกใหญ่เลย <laughs> จนต้องขอชีวิตก่อนอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ บอกต่อหน่อยก็ดีนะ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ